เมื่อสัตว์เลี้ยงของเราจากไป เราก็เลยได้ยินเรื่องราวของดาวหมาดาวแมวและสะพานสายรุ้งนะครับโดยเรื่องราวนี้เป็นความตั้งใจเลยนะที่จะปลดเราออกจากพันธนาการความเศร้านะครับแล้วก็ อาจจะเหมือนกับมีรอยยิ้มนิดๆให้กับการเดินทางครั้งใหม่ของสัตว์เลี้ยงที่เป็นลูกรักของเราได้ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้ว่าจุดกำเนิดของสะพานสายรุ้งนะแล้วเรื่องราวนี้นะครับที่เป็นเรื่องราวของความคิดถึงเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั่วกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง หรือของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ มีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย Mission to the Moon Forum 2024 Work Life Survival Guide คู่มือเอาชีวิตรอดสำหรับคนสู้งาน สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง 10 Event ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทาง TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้จริงๆ อยากจะลองอะไรใหม่ๆหน่อยก็คือ ปกติผมก็จะนั่งอัดพอดแคสต์ของทาง Mission to the Moon เนี่ยกับ 5 minutes นั่งอย่างนี้แหละนะฮะแต่ว่าเราไม่เคยไลฟ์ไปอัดไป วันนี้ก็เลยอยากจะลองดูว่าไลฟ์ไปอัดไปจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราอยากจะชวนทุกคนมาใน Mission to the Moon นะครับตอนที่อ๋อไม่ใช่ต้องเริ่มต้องเข้าแบบนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยเราคือเผอิญเรามีสวัสดิการอันนึงเพิ่มขึ้นมาของศรีจันทร์กับศศิ แล้วก็ที่ Mission to the Moon ด้วยก็คือปกติเรามีลาพักใจใช่ไหมถ้าเกิดว่าสูญเสียคนในครอบครัวนะครับ ญาติพี่น้องอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เราเพิ่มการลาพักใจเนี่ยสู่การสูญเสียสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าการสูญเสียสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เสียใจไม่แพ้กันเนาะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสะพานสายรุ้งนะครับซึ่งมันเป็นคอนเซปต์เรื่องดินแดนการเดินทางสู่ความสุขของสัตว์เลี้ยงจะเป็นแนวที่เราไม่ค่อยได้พูดเนอะสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกงี้ก่อนในความรักของวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเราก็มักจะสร้างความมั่นคงของความสัมพันธ์ด้วยการสร้างครอบครัวใช่ไหมครับแต่งงานอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะสมัยก่อนเนี่ยคนก็นิยมมีลูกค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้ก็น้อยลงหรือบางคนก็อาจจะไม่มีแล้วด้วยเนี่ยนะครับด้วยหลายๆสาเหตุแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนผ่านไปเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าการสร้างครอบครัวเนี่ยนะครับก็มีความเปลี่ยนแปลงไปถึงจุดที่เรามีโซ่ทองคล้องใจเปลี่ยนจากลูกที่เป็นคนเนี่ยนะครับเป็นลูกที่เป็นสัตว์เลี้ยงแทนนะครับเราเห็นเทรนด์นี้ในต่างประเทศเยอะมากแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกสมาชิกสำคัญของครอบครัวเลยนะครับแล้วก็เป็นศูนย์รวมความรักของคนในครอบครัวด้วยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายว่าสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่แล้วกันนะฮะโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่คนนิยม นะครับนั่นก็คือสุนัขและแมวอายุจะค่อนข้างสั้นเทียบกับเราเนาะอายุน้อยกว่าเราเยอะนะครับคือถ้านับตามธรรมชาติเนี่ยนะครับคนเราก็จะมีอายุเฉลี่ยประมาณ80 ปีนะครับ ในขณะที่สุนัขกับแมวเนี่ยก็มีอายุเฉลี่ย ประมาณ 15 ปีนะครับแม้ว่าจะมีสุนัขกับแมวบางสายพันธุ์ที่อาจจะอายุยืนยาวกว่านี้เนี่ยแต่ก็ไม่ยาวกว่านี้มากนะครับแน่นอนมีสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นที่อยู่นานกว่าเราก็มีนะเช่นเต่าเป็นต้นนะครับแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงสัตว์เลี้ยง2ชนิดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดทุกครั้งที่สัตว์เลี้ยงซึ่งก็เหมือนลูกเราอะเนาะเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับก็สร้างความเจ็บปวดให้กับครอบครัวสมาชิกในครอบครัวมากนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าสัตว์เลี้ยงเรามีอาการป่วยหรือว่ามีโรคร้ายแรงตามมาเนี่ยการที่เราเห็นน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยเจ็บป่วยทรมานนะครับก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกยิ่งรู้สึกทรมานหัวใจเข้าไปอีกนะครับเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราจากไปนะฮะเราก็เลยได้ยินเรื่องราวนะครับของดาวหมาดาวแมวและสะพานสายรุ้งนะครับโดยเรื่องราวเนี้ยนะครับ เป็นความตั้งใจเลยนะที่จะ ปลดเราออกจากพันธนาการความเศร้านะครับอาจจะเหมือนกับมีรอยยิ้มนิดๆให้กับการเดินทางครั้งใหม่ของสัตว์เลี้ยงที่เป็นลูกรักของเราได้นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้ว่าจุดกำเนิดของสะพานสายรุ้งนะแล้วเรื่องราวเนี้ยนะครับที่เป็นเรื่องราวของความคิดถึงเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ ต้องย้อนกลับไปอย่างนี้เลยครับจุดเริ่มต้นของคำว่าดาวหมาดาวแมวและสะพานสายรุ้งเนี่ย จริงๆมันเป็นกวีครับตั้งแต่ยุคประมาณ 80 นู่นเลยนะฮะก็เท่าที่สืบสาวราวเรื่องมาได้นะฮะมันเป็นกวีของฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็เราไม่รู้ด้วยนะครับซ้ำว่าใครเป็นคนแต่งนะฮะแต่ว่ากวีเนี่ยเขาเล่าเรื่องราวของสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างโลกและสวรรค์นะครับโดยฝั่งที่เชื่อมต่อกับสวรรค์เนี่ยไม่ใช่สวรรค์ของมนุษย์อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับแต่ว่าเป็นปลายทางของเหล่าวิญญาณสัตว์เลี้ยงที่จากโลกนี้ไปอยู่ที่นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งของสะพานสายรุ้งนะครับเป็นเนินเขามีทุ่งหญ้าสีเขียวขจีนะครับพวกเขามีพื้นที่วิ่งเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำและอาหารพร้อมอยู่เสมอที่เนี่ยมีอากาศที่แจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะครับ สัตว์เลี้ยงที่เคยแก่เฒ่าบนดาวโลกเนี่ยเมื่อไปที่นี่เนี่ยนะครับ จะเป็นกลับเป็นลูกเป็นวัยเด็กอีกครั้งเป็นคับนะครับเป็นลูกสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่นั้นไม่มีเวลานะครับไม่มีโรคภัยนะฮะเราจึงมั่นใจได้เลยว่าเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยนะครับไปอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเขาจะไม่แก่หรือว่าเจ็บป่วยต่อไปนะครับแต่คนเลี้ยงเนี่ยจะไม่สามารถไปหาเจ้าหมาเจ้าแมวหรือสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับจนกว่าเราจะเดินทางไปถึงสะพานสายรุ้งซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกและสวรรค์ของเหล่าสัตว์เลี้ยงเพื่อพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่ออ่านเรื่องราวของสะพานสายรุ้งเนี่ยก็จะทำให้คนที่รักสัตว์เนี่ยนะครับ คิดว่าอาจจะคลายความโศกเศร้าไปได้บ้างนะครับว่าการจากกันเนี่ยเป็นจากกันแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับแล้วก็น้องก็ยังคงวิ่งเล่นอยู่อย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆแล้ววันหนึ่งที่สะพานสายรุ้งเนี่ยเราจะได้เจอกันอีกนะครับจากบทกวีที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนเนี่ยนะครับสู่วรรณกรรม feel good เยอะมากเลยนะฮะที่เยียวยาหัวใจของบรรดา Pet Parents ทั้งหลายนะครับบทกวีเรื่องสะพานสายรุ้งก็เป็นแนวคิดที่เหล่า Pet Parents ชื่นชอบเพราะว่าในโลกความจริงเนี่ยสัตว์เลี้ยงหลาย หลายชีวิต ก็จากไปอย่างเจ็บปวดทรมานนะครับบางครั้งก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้นะครับบางครั้งก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ก็ได้นะครับ บางครั้งก็เป็นโรคเรื้อรังบางอย่างนะครับ แต่ว่า ด้วยแนวคิดหรือว่าต้องบอกว่าเป็นความเชื่อเนี้ยซึ่งมันเป็นความเชื่อที่เราอยากจะเชื่อเพราะว่าเราอยากให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเจอแต่ความสุขแล้วก็ต้องไม่อยากเจอความทรมานนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่บอกว่าแม้ว่าบทกวีของเรื่องสะพานสายรุ้งเนี่ยเราจะไม่รู้นะฮะว่าข้อมูลของผู้แต่งเป็นใครนะครับแต่มีคนคาดเดากันนะฮะแล้วก็เป็นทฤษฎีที่มีคนเชื่อกันเยอะด้วยว่าคนแต่งเนี่ยน่าจะชื่อคุณพอลซีดามนะครับเพราะว่าในช่วงหลังจากนั้นอีกประมาณสัก10ปีเนี่ยนะฮะเขาได้ออกหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ การสูญเสียสัตว์เลี้ยง ซึ่งมันมีเนื้อหาที่คล้ายกันนะครับกับไอ้เรื่องสะพานสายรุ้งเนี่ยนะครับอีกรายหนึ่งนะครับก็มีคน เดาเหมือนกันว่าจะอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะครับก็คือคุณ Wallace Seif นะครับเป็นผู้ก่อตั้งและให้คำปรึกษาสำหรับผู้สูญเสียสัตว์เลี้ยงหรือว่า Association for Pet Loss and Bereavement นะฮะ APLB นะครับซึ่งคุณไซฟ์กล่าวถึงบทกวีสะพานสายรุ้งที่แพร่หลายว่าเมื่อเนื้อหาคล้ายจดหมายที่เขาเขียนให้กับเพื่อนในกลุ่มคนรักสัตว์เมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะครับเป็นบทกวีที่เหมือนจะพัฒนาจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับสวรรค์ของสัตว์เลี้ยงซึ่งก็เป็นต้นฉบับของเขาเองนะครับนอกจากนี้คุณไซฟ์ก็เคยเขียนหนังสือเรื่อง The Loss of Pet ก็มีเนื้อหาคล้ายๆกับสะพานสายรุ้งอีกด้วยอย่างไรก็ตามไม่ว่าความจริงเป็นเช่นไรนะครับแต่ว่านักเขียนทั้งสองก็ได้นำแนวคิดของสะพานสายรุ้งมาสร้างแล้วก็ผลิตหนังสือ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับการเยียวยาจิตใจเหล่าบรรดา Pet Parent ซึ่งเพิ่งสูญเสียสัตว์เลี้ยงเป็นที่รักของตัวเองไปนะครับทีนี้มีคนตั้งคำถามว่านะครับจินตนาการเนี่ยช่วยบรรเทาและเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำของ Pet Parents ได้จริงหรือเปล่านะครับแม้ว่าเรื่องราวของสะพานสายรุ้งและสวรรค์ของสัตว์เลี้ยงหรือที่เราเรียกกันว่าดาวหมาดาวแมวนั่นน่ะจะเป็นที่นิยมมากแค่ไหนแต่ว่าเหรียญย่อมมี2ด้านเสมอนะครับแนวคิดเรื่องสะพานสายรุ้งเองก็เช่นกันนะครับคุณมารีนารีดนะฮะหนึ่งในนักเขียนหนังสือเรื่อง Remember It's Okay Loss of a Pet นะฮะมองว่าแนวคิดดังกล่าวอาจจะไม่ใช่เครื่องมือปลอบใจที่ดีที่สุดกลับกันแล้วมันอาจจะสร้างผลกระทบที่เลวร้ายเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ด้วยนะครับคุณรีดบอกว่าคนทุกคนย่อมเสียใจอยู่แล้วนะฮะเมื่อเผชิญกับความสูญเสียมันเป็นสัจธรรมที่ทุกสิ่งไม่ว่าจะคนหรือจะสัตว์ต้องตายจากไปเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเสียใจอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่จะเยียวยาความเศร้าก็คือเวลานะครับ แล้วก็การสร้างเรื่องราวหรือจินตนาการแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันสร้างขึ้นมาในยุค 1980 ซึ่งสังคมแล้วก็ผู้คนในยุคนั้นมีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างจากคนยุคนี้พอสมควร การคิดจินตนาการว่าสัตว์เลี้ยงได้ไปเกิดในที่ดีๆ ก็คงเป็นเครื่องปลดพันธนาการความเศร้านะครับและทำให้พวกเขามีแรงที่จะลุกขึ้นไปใช้ชีวิตต่อได้ แนวคิดนี้ชวนยิ้มก็จริงดูสวยงามก็จริงทว่าเรื่องเล่าของสะพานสายรุ้งอาจจะไม่เหมาะกับ Pet Parent ทุกคน เหตุผลเพราะว่าเมื่อเทียบความแตกต่างของยุค 1980 กับคนยุคนี้นับว่าต่างกันมากนะครับ แต่ละวันที่เราต้องเจอความเครียดความกดดันภาระต่างๆ ก็นับว่าสาหัสพออยู่แล้ว ถ้าสัตว์เลี้ยงเป็นเพียงเหตุผลเดียวในการมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ การเชื่อว่าสะพานสายรุ้งเนี่ย คือที่ที่จะได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงตลอดไปเนี่ยก็อาจจะเกิด เหตุการณ์ที่น่าเศร้าตามมาก็ได้นะเขาเขียนอย่างนั้นนะครับทางที่ดีกว่าที่จะช่วยปลดเราจากพันธนาการความเศร้าคือเมื่อเราต้องสูญเสียสัตว์เลี้ยงไปก็คือการทำความเข้าใจและรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองถ้าเศร้าก็ร้องไห้ออกมานะครับให้โอกาสตัวเองได้ปลดปล่อยความเศร้าอย่างเต็มที่หาเพื่อนหรือครอบครัวที่สามารถแบ่งปันความเศร้าและจับมือก้าวผ่านความเสียใจนี้ไปด้วยกันได้นะครับ หรือถ้าต้องการเรื่องราวของสะพานสายรุ้งมาปลอบโยนและโอบอุ้มหัวใจที่บอบช้ำจริงๆนะครับก็ต้องทำความเข้าใจบริบทสังคมที่ต่างกันและการทำความเข้าใจสัจธรรมของชีวิตทำให้เรามีพื้นที่สำหรับความเศร้าและเสียใจร้องไห้กับการจากลาก้าวข้ามช่วงเวลาบอบช้ำและใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับโดยไม่ทำให้หัวใจเราแหลกสลายไปซะก่อนความสัมพันธ์ของคนรักและคนที่รักสัตว์และสัตว์เลี้ยงนั้นเหนียวแน่นและผูกพันกันมากกว่าที่คนอื่นจะเข้าใจได้จริงๆนะครับนอกจากคนที่เคยผ่าน process นี้มาแล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันประมาณสัก10กว่าปีเนี่ยแต่การสูญเสียอย่างถาวรของสัตว์เลี้ยงเนี่ยทิ้งรอยแผลในใจของคนได้นานมากๆเลยนะครับสะพานสายรุ้งอาจจะเป็นจินตนาการทำให้เราสบายใจได้ก็จริงแต่ความรู้สึกจากการสูญเสียคงไม่หายไปง่ายๆแต่ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นนะครับมันก็จะผ่านไปได้อย่างดีมากขึ้นไม่ผุพังไม่ดับสลายนะครับแล้วก็เมื่อไหร่คิดถึงสัตว์เลี้ยงของเราเราก็คงยิ้มได้แม้ว่าจะมีน้ำตาซึมบ้างก็ตามนอกจากนี้เหล่าบรรดา Pet Parent ทั้งหลายยังมั่นใจได้ด้วยว่าการจากลาครั้งนี้อาจจะน่าเศร้าก็จริงนะครับแต่การที่น้องหมาน้องแมวของเราที่เราได้เจอมาทั้งช่วงวัยเด็กวัยโตเต็มวัยไปจนถึงวาระสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาสุขภาพดีหรือเขาป่วยก็ตามเนี่ยทุกช่วงชีวิตเนี่ยมีเราคอยดูแลมาตลอดนะครับแม้ว่าเขาจะจากโลกนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเชื่อว่าช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาได้รับความรักจากเจ้าของอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับบทความวันนี้เนี่ยแปลมาจากบทความของ The Washington Post นะครับคุณเขียนชื่อคุณแอนมารีการ์ดเนอร์ใครอยากอ่านเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับสามารถไปอ่านได้นะครับในบทความที่มีชื่อว่า What is the Rainbow Bridge and Why do we think dead pets cross it นะครับในบทความหนึ่งซึ่งเอามาประกอบกับเรื่องที่เราเล่าในวันนี้เช่นกันเนี่ยมาจากคุณออสตินแคนนอนจาก Daily Pulse นะครับ The Rainbow Bridge poem offers a path to pet afterlife Does it help us grieve นะเป็นการตั้งคำถามกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามถ้าใครกำลังเผชิญความสูญเสียเรื่องนี้อยู่ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านสามารถที่จะ recover จากความโศกเศร้ากลับมาได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon Podcast นะครับและขอบคุณทุกท่านทาง TikTok ด้วยเดี๋ยวเราอัดตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไลฟ์ดูนะครับว่า คนชอบไหมถ้าชอบเดี๋ยวจะไลฟ์แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับทาง TikTok เองก็เราก็มีวันจันทร์เนาะวันจันทร์ตอน 1 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเรามีไลฟ์กันยาวๆเตรียมคำถามไม่ได้เลยเดี๋ยววันนั้นเนี่ยไลฟ์อันนั้นไลฟ์ตอบคำถามเลยนะครับไม่ได้มีอัดอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียง50 บาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั่วกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง หรือของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย